ขอแสดงความเสียใจชัยราชพงษ์เสียชีวิตแล้ว เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งข่าวเศร้าวงการบันเทิงมีรายงานว่าชัยราชพงษ์อดีตพระเอกรุ่นใหญ่เสียชีวิตอย่างสงบเมื่อวันที่ สิบ กรกฎาคม หกแปด ที่ผ่านมาด้วยโรคชราสิริอายุ แปดสิบ ปี โดยจะมีพิธีฌาปนกิจวันอังคารที่ สิบห้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา สิบเจ็ด นาฬิกา โดยทางด้าน เฟซบุ๊ก เพจดาราภาพยนตร์ระบุว่าเรื่องเศร้าคนบันเทิงปิดตำนานพระเอกรุ่นใหญ่ชัยราชพงษ์พระเอกจากจักรวงศ์วงเสียชีวิตอย่างสงบเมื่อวันที่ สิบ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ด้วยโรคชราสิริอายุ แปดสิบ ปี ชัยราชพงษ์อดีตพระเอกคนดังละครจากจักรวงศ์วงทางช่องเจ็ดสีมีผลงานโด่งดังมากมายอาทิพระธเมรี พระสุธนะมโนรา ฝนสามฤดู ห้องหุ่นอมรตะไลและอื่นๆ พิธีสวดพระอภิธรรมนายสุวิทย์อุราชื่น ชัยราชพงษ์ วันที่ สิบสองถึงสิบสี่ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ วัดบางไผ่ พระอารามหลวงใกล้สี่แยกบางพลูบางบัวทองนนทบุรี พิธีฌาปนกิจวันอังคารที่ สิบห้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา สิบเจ็ด นาฬิกา ขอแสดงความเสียใจด้วยนะคะ